สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมก็ด้วยอยู่วันนี้อยู่ในเกม Backrooms กับผมอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เปิดมาก็กดตัวนี้เออ แค่ ยี่สิบสองหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ข้อชอหนาไหมเนี่ย โอเคโคตรดา เก็บดราม่าเลย พอนี่อยู่องค์กรหนาไหมนะทำไมไม่ได้ใช่มีแต่อะไรไม่รู้ โอเค สีเขียวมาจากไหนสองอันด้วย อ๋อคุณพีเตอร์ โอเค ผมมาคนมาโคตรเก่าเลยอะ เออหรือไปอยู่ในหรือพาก็หรือพาก็แล้วแปดสิบหกนี่ ไม่น่าแปลว่าคนมีเก่า แล้วทีวีมันเออเลอร์เพราะกับกาแฟหนึ่งอัน เยี่ยม อ้าวไฟดับ เอ๊ะอะไรเนี่ย อ้าว อยู่นะ backrooms แบบงงๆแบบงงๆ backrooms เย็บ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเหมือนเลยอะเหมือนในแบบ YouTube ช่องนั้นมากเลยอะ โคตรค่าเหมือนแล้วโหภาพ โคตรโฟร์เคมากดูดิมันน่าจอไปอย่างเงี้ยมันปรับเต็มได้ไหม ถามหน่อย ใครเดิน เนวี่ดีกว่าไป ไม่สนอะไรเนวี่เนี่ยหลอนถ้าจะปิดแล้วนี่นะจิตจะมันหลอน สวัสดี อ่า ใช่มนุษย์หรือเอเลี่ยนเปล่า ยังมีอังกฤษด้วยชื่อใครเป็นคนใช้ไปเลยเนี่ย ไม่ใช่สนะอันนี้ ครับตัว ไม่ไม่ทำนะเช็ด พูดเลยว่าเช็ดใจที่นี่ไม่ได้มีทางออกแต่ไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง คือเสียมาแบบดีดีเลยหรืออะไรอ๋อเหมือนตัวอย่างนะไหมที่แบบในช่วงนั้นที่แบบ หรือว่าช่วงนะ ข้อกลัว คือแบบว่า โอ้โหโคตรน่ากลัว ไม่แต่ทำมืดๆอ่ะ งั้นก็มีไฟฉายไหม นี่อะไร กดมั่ว อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคดีขึ้นเยอะมาสปีดรัน อันนี้ชอบแค่ มีอาหารไหม อ๋อเสียเท้าชื่อว่าอะไร ว่าเกมนี้สมจริงเกินไป มันว่าเปล่า มันโคตรว่าเปล่า เย็บ เฉียดเท้าไปแบบนี้มากเลยมันรีแลไม่พอมัน ก็เนี่ย เกียร์สะ ชาเอฟเฟกต์มาหมอบได้ อันนี้หมอบได้ ว้าว บอกว่าหลอนใช้ได้ โอเค มันแปลกๆแล้วแหละเดี๋ยววิธีนี้มันก็เท่ากันอันนี้ ไปก่อนนี้แบบ จะกับเพื่อนได้ไหมเนี่ยเกมเนี้ย เมื่อเมื่อนะเราบอก วิ่งดีกว่า อ่ารีบเข้ารีบก่อนเลย เข้าก่อนเลยอย่าหันหลังดีกว่า เอาแค่ปีห้า แล้วไม่มีไม่มีปุ่มด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่แบบมีใครควบคุมนะ <laughs> อ่า อ่าหลอด อ่าเฉลยไม่ได้มีมีลิฟต์แบบ ดับเบิลดับเบิลหรอ อันนี้แบบหลอดอยากจะใช้ว่าเข้าได้สิ อ่ารอวิธีนี้รอรอรอข้างล่างหน่อย เอ่อ ฉาดน้ำเหรอ เบาเฉยได้ไหมเนี่ยเกมนี้ เอาใครเนี่ยจอยังแบบอันนี้อยู่โอ้โห มีกี่อย่างเนี่ย เฟเบรต เนาะ เอากลับไปเดิมไม่ได้ด้วย โหชีวิตก็พอละ อย่ากลัวออกมากเลยกลัวโหกลัวไม่น่าเอาหยิบเกมนี้มาเล่นเลย โอ้โหแบนโล อาเขาจะมีอะไรเนี่ย เอาไปไม่ได้ ก็จอเหรอเอาดื้อนี่ออกจากก็ตี มันจะดีได้เหรอ ไม่ทำแต่ฉีดปูน ไม่จะเฉียดน้ำอ่ะอยากเล่นกับเพื่อนมากเลยเกมนี้อยากมีเพื่อนเล่นมากที่แค่มีคือไม่กลัวแล้วกลัวตีแทน ว้าวเสียจังหวะนี้เสียไฟหรือเสียแดดไม่ก็ไม่ อ่าไม่ต้องหมอบเนี่ยคิดว่าให้หมอบ มีไม่ได้ด้วย โอเคมีเวลาก็ อาจจะแบบมีตัวข้างหลังนะวิ่งไม่ได้นะ แต่ละทางมีแต่มืดอะมืดเชื่อใจไม่ได้ โอ้มืดท้าสองอันเลย อ๋อที่แบบ อ๋อเหรอ จะเปิดตลอดนะเปิดไม่หมดนะถ้าเกิดหมดนี่อ่ะ ป้าฐานหนาดีวะเนี่ย อ่า มาแล้วรู้เจอไม่ใช่ละ อากาไปว่าฉุบไปด้วยกันถ้ากระตายเนี่ยข้อเริ่มใหม่ด้วยกันโอ้เริ่มใหม่เลย ว่า โอเคได้แล้ววิ่งเลยไม่สนอะไรอะ วิ่งเลย อ่ะรีบเหรอ รีบแบบเฉียงอย่างนี้อ่ะรีบข้าวก่อนเลยไม่สนไม่สนอะไรละข้าวก่อน โอเค ข้าวก่อนไม่ใช่ไม่ต้องแบบฮะไม่ต้องแบบดูรายละเอียดละข้าวเลย โหลดเยี่ยมเลยโหลด ดีนะเลือกตอนเช้าที่เกิดเลือกตอนกลางคืนนี่คือหลอดใช้ได้ ที่ไหนอีกวะเนี่ย คนที่ใช้เท้ามีเสียงด้วย เสียอะไรปิดเสียงดีกว่า อ่า ไม่มีอะไรครับ ปิดเลย อ๋อ อ๋ออย่างนี้ได้โอเค แล้วปิดเสียงตอนไหนเนี่ย อ่า เอากด อ๋อกดออกได้อยู่ โอ้มีบ้านอยู่นะเวลาแบบดูแมปอะ อ้าวมีมาละเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> กดออกไม่ได้อ่า เปิดได้แล้วไม่น่ากดเลยเอาเป็นว่าไม่ต้องปรับละวิ่งดีกว่า ชิปินลันเลยด้วยกับวิ่ง มีปืนไหมเกมนี้จะได้ชื่นใจหน่อย <laughs> ชื่นใจ ไม่ไปเถอะค่ะที่มีเสียเดชจะได้มาเห็นชัดเจนโคตรชัดเจนเลย กระโดดไม่ได้นะกระโดดไม่ได้ด้วยนะเกมนี้ เยี่ยมเลย เออ ไม่ใช่เปิดได้นะ ยับทาง เดี๋ยวดูว่า วิ่งดีกว่า หรือว่าไม่แค่ทางเดียวเนี่ยประตูโน้นเนี่ยมืดมืด โคตรมืดเลย รู้วิธีละ ปิดเสียที่ดีที่สุดนาหูฟ้า แบบไม่ต้องกลัวนาย ปิดเสียแล้วมันก็ได้ยินใจ เอ่อเหตุตอนตอนแรกหรือเปล่าหรือว่า อยู่ในนี้ เก้าอี้ เนี่ย เออ อ๋อปิดอยู่เดี๋ยวกันแล้วเปิดตลอดเวลาไม่ใช่หรอใช่งั้น กดลันเลยมีไฟฉายก็วิ่งเลย คือโคตรขั้นหลอนเลยนะ อ่ามีคนด้วย เออไปเถอะดีกว่า ไปมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่านี่ เจไฟแห่งความหวานขั้นหลังก็ไม่มีความหวาน โอ้ยอย่าไป อย่าไปที่สว่างสว่างนะแต่นี่มืด ปิดแล้วเลย เออวิ่งไปไปแล้วเหนื่อยวิ่งไปแป๊บเหนื่อยรอรอพักหน่อย เอาชมได้ ว้าว เปิดเปิดไม่ได้นะ อ้าวต้องอดทนสินะ ไป อันนี้ขอละขอละดื่มก่อนชื่นใจหน่อย กดไม่ได้ไม่แค่เดียวโอเค วิ อ้าว มีแค่ห้องน้ำ โอ้โห เชื่อใจได้หรือไม่กับแบดรูม อ๋อคิดว่ามีทางไปต่อปิดเราปิดที่ไหนได้ไหม เชื่อใจไม่ได้เดี๋ยวโคตรหลอนไหนที่แกกล่าว โอเคเราจะไปทางไหนดีไปทาง มานี่หน่อย เสียชว่าความหวาน ไม่ต้องอ่าน นี่มาอีกฝั่งนี้ความหวาน ความหวานก็คือแสงไฟ อ่านี่ไม่มีตัว ตัวเราไม่มีเหรอ หาตัวว่าหาตัวก็ปลอดภัย เย็บ โอเคนี่มาอีกทางหนึ่งไปวะคนละทาง เดี๋ยวพาหายใจก่อน โอ้โห แต่ละอัน มีแต่สาวทั้งนั้นเลย อ้าวจะเชื่อใจได้กี่เปอร์เซ็นต์ติดลบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ใช่หรอชิปีเราไม่สนเนื้อไม่สนตัวละ เชื่อใช่ว่าเห็นความว่า ใช่หรือเปล่า ไปไม่ได้อ่ะ เรียบร้อยแล้วเกม เกมมิ่งทูเดย์พีเกมผี อ่ารีบรีบข้าวก่อนเลยรีบ รีบเห็นความหวังที่แท้จริง ไปเชเออ โอเค เย็บ หลอด โอเคด่านต่อไป มันมีเฉดแดงเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นแล้ว โอ้โหด่านไหนเดี๋ยวนะ โอ้โหโต๊ะสีแดง แหมเป็นโต๊ะสีแดงด้วยนะ อ่าวิเลยจิมรอนะอยู่มีฝ้าด้วย พี่เห็น อ่าแต่ยี่ยี่อยู่ยี่น่ากลัว ขึ้นเลย อันนี้มีที่ให้แอบด้วยอ่ะแอบก่อนป้าก่อน แอบก่อนป้าก่อน วู้เสียฉบับที่แท้จริงแค่นี้ <laughs> ก็ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง อ่าเพื่อไม่รับสายเยี่ยมเลยเลือกคนดีดีกว่า อ่าเพื่อนเรา เทเดวัน นี่ไปไม่ได้ อืม จะรับถ้าเกิดรับก็จะดีหน่อยแต่นี้ไม่รับเลย เพื่อน รับหน่อยก็จะดีนะ อ้าวไม่โอเคเนี่ยเหรอ โอ้โหยิ่งไปยิ่งหลอกหนักกว่าเดิมถ้าได้ที่ถ้าได้ที่ เออเสียเลย หมอบดีไหม ปิดไฟก่อนเผื่อมันรู้ เออ อ่าลิฟต์เข้าเลย ปุ๊บ เข้าเออ อ่าผ่าไปหนึ่งด่านอืมไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว เพื่อไม่รับแฉแต่และเอได้ <laughs> เออแบดโลที่เทวันเพทุวัน ฮะมันไม่โหลดเดี๋ยวก่อนนะ มันมีเก้าอี้ขวาง เอ๊ะ อ่ะ คือ อ่ะปกติไม่ต้องหรอไม่ใช่เหรอชื่ออะไร อ้าวหรอทันทีเลย เปิดไว้ ชอบชอบมัน ลิฟต์มันเช็ดจากได้ไหม ไปตรงโน้น โอเคดอแล้วดอเราไม่พอมันเล่มอ่ะ ว่าไปตรงโน้นโอเคใช่อันนี้ได้อยู่พอได้อยู่แต่ยังไม่ต้องอยู่ดี I L T B ลันอะไรเนี่ยรีบเหรอวิ่งไปแป๊บเหนื่อยก็ใกล้จะถึงอ่ะไม่ใช่ ไม่คือเฉยไฟอย่าชอบเลยอ้าวดูรอบๆมีแต่สาว เพื่อนเออว่าไม่ไม่เจอผีจะเจอแต่ความหลอน อืม อย่าชอบเลยโอ้โห เสียใจวันนี้ไม่ใช่จับเวลาสักนิดเช่นนี้ก็ไม่ใช่ ประตูนี้ก่อน อ๋อไม่ใช่ประตู อ้าวอย่าออกจากเกมมากเลย ได้เลยได้เยี่ยมเลย เออทุกคนไปจีจี เออวิวก็ได้ที่ดักขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้แปลกสุดเลยเข้าอยู่ฝั่งเนอะวันนี้ก็แปลกเหมือนกัน ที่ได้คือถ้าโหลดรวมไม่แบบมีถ้าต่อ อ่ะก็เหมือนกันแหละแค่แบบ มา อดทน ไปที่วิ่งดีกว่าที่จังหวะไม่ช่วยเลยนะไม่ค่อยรู้ ก็หล่นหนักยิ่งกว่าเก่า เออไปไหนดีไม่ได้ไม่มีใจ เวียสดไม่สดอะไรแล้ว ป่ะอ่ากลับมาทางเดิมอีกแล้ว อ่าเข้ารีบเดิมดีกว่า ได้หรือไม่ก็ไม่รู้ ไม่ได้โอเค เข้าหัวชี้ไป ตัวนู้น ต่อยาว ตอนยาว แปะไม่ได้ <laughs> นี่ว่าตัวยาวตัวยาวตัวไหนวะ หรือชิดขวาชิดซ้ายไปแล้ว อ้าวหอมันนี่ทาเดิมหรือทาเก่ามาแบบแปลกๆไม่เหมือนแบบมาทาเดิมแล้ว โอ้ เนี่ยทานี้ มากาดเอาที่เฮอร์เฟเมรัสเซียเออ พูดเลยว่าเกลียดไอ้แบบนี้เมื่อเรามาอยู่ในนี้ก็ ช้าหลอด ไม่เข้าใจอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ อะไรอ่ะสีไม่เหมือน ใช่เพราะมันสีไม่เหมือนกัน หรือว่าทาเดิมอ่ะ แล้วนี่คือ อะไร ว่าเปล่า อ๋อนี่ไงที่ เดิมนี่หว่า เอ่อ ที่เดิมนี่หว่าเนี่ย พอดี ช่วยใครไม่มีอะไรเลยอ่ะก่อน ไปไหนดีวะ ไม่แต่ทางนี้ทางเดียวแล้วอ่ะไม่ใช่ทางเดิมนี่ อันนี้ก็ทางเดิมนี่หรือมีทางอื่นป่ะ ไม่มีป่ะ อันนี้คืออะไร ที่เชเดชอเหรอ เชเดชอมีแต่สัตว์ประหลาดอะ มีคนเหลือแล้ว ใครเป็นคนสร้างมันมีเยอะไปไหนเนี่ย เน้นอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเขียวๆเนี่ย อ้าวเธอก็ที่จะเชื่อใจไม่ได้เลย พูดเลยไม่เขียวนะเนี่ยเขียวจริง ว่าแล้วเชื่อใจว่าแล้วก็คือหลอดสีเดียว แค่เขียวอย่างเดียว แค่นั้น แค่เขียวอย่างเดียวไม่ช่วยอะไรได้เนี่ย ไม่ใช่แบบภูมิใจ ภูมิใจ โคตรภูมิใจเลย แล้วก็ฉาวมาเยอะเนี่ย พูดเลยว่าอ่านนี่แต่เช้าจนมืดอะหาตั้งแต่ไม่เจออ่านในหาอะไรอะ นี่ไม่ได้พูด เขียบแบบนี้มันเกลียดมากเลยอะ เขียนไว้ผมเพื่อ อะไรไอ้เบสรู้เลย รู้ความทรมานของเกมเมอร์ละก็คือใช้เวลาอย่างนาน เดินก็ได้ขี้เกียจเดินแล้ว ไม่ใช่ขี้เกียจวิ่งแล้ว อ่า ฮัลโหล ฮ่า มีแต่สีเขียวเกลียดสีเขียว โคตรเกลียด มากเลยมันมีแต่มัน ใช่ทางออกไหม หาหน่อยใช่ทางออกไหม ใช่เหรอ พอกะทีแล้ว อ่า เดี๋ยวข้ามที่มืดมันพอช่วยได้ ไปไม่ได้จบขอบแล้วเหรอ เอาไปว่าจบแค่นี้กล่าวว่าต่อ พาหน้าหรือไม่ใช่พาหน้าด้วยแหละ เลือกไปชั่วโมงเลือดเช้าเถิดเมื่ออะ เอาไปว่าจบแค่นี้กันนะ ไม่ได้อะไรกี่เวลา